สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม วิธีการเลี้ยงปลานิลเด้อครับ ด้วยอาหารหมู ไปเบิ่งกันได้เลยครับว่ามันสิใหญ่เร็วหรือบ่นะครับ เนี่ยครับปลา ปลาที่เลี้ยงอาหารหมูครับพี่น้อง ใหญ่เร็วครับพี่น้อง ปลานิลสามเดือนนะพี่น้อง เอามาเลี้ยง นี่แหละครับอาหาร อาหารหมูนี่สิจมน้ำเด้อพี่น้อง ต้องหาวานน้ำตื้นๆจังหน่อย ตื้นกะ อย่าตื้นคักหลาย <laughs> นี่มันตื้นคักโพดพี่น้องเบิ่งนะปลาจนได้ ตะแคงกินนะครับ ตะแคงกินอาหาร เพราะว่า น้ำมันตื้นนะครับพี่น้อง น้ำก็เริ่มจะแห้งลงแน่เพราะว่าผมสูบไปหดทุเรียนนะครับ ปลากันใหญ่เร็ว เลี้ยงด้วยอาหารหมูครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใด สนอกสนใจ อยากจะเลี้ยงปลานิลด้วยอาหารหมูก็ลองเบิ่งเด้อครับ นะครับปลานิลใหญ่ใหญ่เร็วครับ อีกอย่างหนึ่งน้ำก็บ่เสียบ่มีกลิ่นนะครับ น้ำบ่มีกลิ่น น้ำก็บ่มีกิน ปลาก็แข็งแรงนะครับ ปลาก็แข็งแรงดี กินอาหารเก่งอะพี่น้อง อ้วนเร็วใหญ่เร็วครับ นะครับ เบิ่งใกล้ๆเลยครับนี่ ใหญ่เร็ว ครับพี่น้อง มีปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนก็มี ครับ นี่แหละครับคือวิธีการเลี้ยงปลาด้วยอาหารหมูนะครับ ปลาใหญ่เร็ว ปลาก็แข็งแรง อ้วนนะครับ อีกอย่างหนึ่งปลาก็บ่มีกลิ่นกุยกลิ่นคาวอะครับ เวลาเอาไปเฮ็ดกินนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อพี่น้อง เพื่อผมสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อไป คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ